ทางสำนักพระราชวังแจ้งการเข้าชมนะครับพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามรวมถึงการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
สำนักพระราชวังได้ขอแจ้งการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากว่ามีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
โดยในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสำนักพระราชวังขอแจ้งการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามดังนี้ครับ
เข้าชมได้เฉพาะวัดพระศรีรัตนศาสดารามและเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชในปราสาทพระเทพบิดรได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยเข้าออกทางประตูสวัสดิโสภาหรือว่าจุดคัดกรองปิดเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาโดยเข้าทางประตูมณีนพรัตน์จุดพักคอยปิดเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ
โปรดแต่งกายสุภาพครับเข้าปราสาทเทพพระบิดรสุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีนสุภาพสตรีครับต้องสวมกระโปรงหรือผ้านุ่งการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพใช้ชุดสุภาพไว้ทุกข์ครับ
ค่ะ
นี่คือเรื่องของสำนักพระราชวังนะครับที่แจ้งการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามรวมถึงการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
ค่ะซึ่งจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ